อยู่ที่เรื่องปัญหาในครอบครัวนะครับข่าวนี้ก็เศร้าใจนะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยอายุ 20 ปีนะครับตอนแรกเนี่ยเธออยู่กับคุณแม่ที่จังหวัดสุรินทร์เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันต่อมาครับเธอไปมีแฟนแล้วเธออกหักเธอก็รู้สึกว่าขอเปลี่ยนบรรยากาศเดิมๆไปอยู่บ้านพ่อบ้างก็แล้วกันไปอยู่กับพ่อได้แค่ประมาณ2
ค่ะ
เดือนปรากฏถูกพ่อแท้ๆลวนลามฮะ
อ้าว
เธอทนไม่ไหวครับต้องมาแจ้งความให้ตำรวจไปจับพ่อตัวเองครับ
ชื่ออะไร ชื่อนามสกุล สมควรครับ นามสกุล ได้ ศาลอนุมัติให้ออกหมายจับนายสมควร กระทำความผิดฐานกระทำอนาจารไม่โดยประการใดๆโดยใช้กำลังฟังก่อนโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะ ศาลอนุมัติออกหมายจับนะ
นี่ฮะนี่เป็นช่วงที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการครับไปจับกุมตัวนายสมควร ผู้ต้องหาก่อเหตุกระทำอนาจารลูกสาวแท้ๆของตัวเองจับได้บริเวณหน้าศาลหลักเมืองสมุทรปราการขณะที่นายสมควรกำลังยืนขายขนมโตเกียว ตอนแรกพอเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะวิ่งหนีนะครับแต่ไม่รอดถูกตำรวจวิ่งตามจับตัวเอาไว้ได้ก็เลยกลายเป็นสภาพนี้ต้องมาล็อกตัวเอาไว้ตรงนี้ ย้อนไปถามว่านายสมควรทำอะไรไว้ ลูกสาวของนายสมควรอายุ 20 ปีมาแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกนายสมควรซึ่งเป็นพ่อแท้ๆเนี่ยลวนลามขณะพักอาศัยอยู่ในห้องเช่าย่านถนนสายลวด
อันนี้ไม่ใช่หนูค่ะ เสื้อเหลืองๆนี่ไม่ใช่หนูค่ะ
เธอเล่าให้ฟังครับ พ่อแม่เธอเนี่ยแยกทางกัน
ใช่ค่ะพี่ดูหน้ามันเป็นขนาดนี้
ตอนแรกเธออยู่กับแม่ที่จังหวัดสุรินทร์เพิ่งจะขอย้ายมาอยู่กับพ่อที่สมุทรปราการได้แค่เดือน2 เดือน
ครั้งล่าสุด
เพราะว่าเธอเนี่ยอกหักจากแฟนจนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลยอยากย้ายหนีจากที่เดิมๆบรรยากาศเดิมๆเลยมาขอพักใจที่บ้านพ่อคิดดูนะ เขามาขอพ่อเป็นที่พึ่ง อยากจะพักใจ เพราะว่าเป็นซึมเศร้า ตอนมาอยู่ด้วยอาทิตย์แรกก็ปกติดีไม่มีอะไรอยู่กันตามประสาพ่อลูกแต่พอเข้าอาทิตย์ที่2พ่อเริ่มเข้าหาเธอแปลกๆถึงเนื้อถึงตัว
นะคะ
คือตอนแรกเนี่ย
แม่ก็มีใหม่แล้ว
เธอคิดว่าที่พ่อมากอดก็กอดกันตามประสาพ่อลูก
ทีนี้ พยายามมากอดมาแบบ
แต่มาถึงจุดที่เธอบอกไม่ไหวแล้ว
ให้เรามีอารมณ์อะค่ะ
คือวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็มาแบบจับหน้าอกค่ะแล้วก็ล้วง
ตอนนั้นอยู่ด้วยกัน 2 คนในห้องเช่า
แบบ
พ่อแท้ๆคนนี้ไอ้นายสมควรเนี่ย
ไม่ได้แบบล้วงถึงแต่ข้างในนะคะก็แบบเหมือนแบบ
เข้ามาหาเธอบอก นอนเฉยๆนะลูก
ข้างนอกใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้เงิน
ทีนี้หนูก็แบบปัดมือออกค่ะหนูก็แบบ
4,000 จากนั้นลวนลามเธอแต่เธอเนี่ยหนีออกมาได้ก็เลยรีบมาแจ้งความครับ
พูดแต่พอเขาทำอะไร ตามในคลิปเลยค่ะแบบ เขาพูดว่าให้หนูนอนอยู่เฉยๆเดี๋ยวพ่อให้เลย4,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนจะให้ตังค์หนูค่ะแล้วนี่หนูก็บอกว่าโอ๊ยพ่อไปหาซื้อเอาอะไรหนูก็แบบพยายามพูดไปอย่างนี้ค่ะหนูว่าลูกพ่อนะทำอย่างนี้เครียดค่ะ นอนไม่ค่อยหลับ มันส่วนตัวหนูเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วค่ะหนูอกหักอยู่สุรินทร์หนูก็เลยมากะว่าจะมาเริ่มชีวิตใหม่มาดาม
เป็นไงฮะลูกสาวบอกกะจะมาเริ่มชีวิตใหม่อาศัยพ่อเป็นที่พักใจ แต่พ่อกลับมาทำแบบนี้กับลูกได้อย่างไรส่วนตัวคนเป็นพ่อนายสมควรยังให้การปฏิเสธนะครับอ้างว่าเป็นการแสดงความรักแบบพ่อลูก
ค่ะ
แต่มีหลักฐานเด็ด ลูกเขาอัดคลิปเสียงไว้ฮะ เขาอัดคลิปเสียงไว้ตอนที่ถูกพ่อลวนลามซึ่งอันนี้เราไม่ขอเปิดก็แล้วกันนะตำรวจบอกนี่คือหลักฐานชัดเจนแจ้งข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคล อายุมากกว่า15ปีซึ่งเป็นผู้สืบสันดานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหทำได้ยังไงกับลูกแท้ๆของตัวเอง
อืม
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ